MY GAME TODAY สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RedAlert ออนไลน์นะครับ ก็เป็น CC นะครับ กับแบบนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแบบนี้ผมจะใช้ GI นะครับ ได้เป็นประโยชน์แค่ไหน แต่รอบนี้ผมตั้งใจอยากจะเอา spy นะครับ เข้า Pattern Lab คู่ต่อสู้ที่เป็นฝั่งพันธมิตรนะครับ สักทีมหนึ่งนะครับ
New construction options.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะทำได้ไหมนะครับ
Building. Player defeated. Construction complete. New construction options.
มานะครับ ไปลุยกัน ไปลุยกัน
Building. Construction complete. Building. Training. New construction options. Building. Unit ready.
มาครับ มา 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 วิ่ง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  มาวิ่ง มาวิ่ง
Construction complete. Unit ready.
ขึ้นมาครับ นี่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับแหลกครับแหลก
Studying blueprints.
Building.
แหลกเอามาก เลย
Unit ready.
I have the tools. Moving.
ตรงนี้ดีกว่า
Construction complete.
ไม่ต้องไปละ
Moving.
Unit ready.
Need a repair? Yes, sir.
Construction complete. Oil refinery captured, acquiring additional resources. New construction options.
ไปยาวๆเลย ไปยาวๆเลย มาครับ
Building. Building.
มาครับ มา มา มานะครับ engineer ผมสั่งมาทำไมเยอะแยะครับเนี่ย เข้าตรงนี้ดีกว่า เข้าตรงนี้ดีกว่านะครับ ยังไม่มีใครเข้า
Studying blueprints.
Construction complete. Building.
เข้าตรงนี้ดีกว่า
Unit lost.
อ้าว มาตายแล้วครับ
Construction complete.
ไว้อะไรให้กับมาผมด้วย
New construction options. Building. Building.
มา จริงอเมริกาเนี่ยเราควรรีบซื้อ
Construction complete.
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ป้อมนี่ครับ
Building.
ป้อมนี่ครับ เพราะเราจะมายึดตรงนี้นะครับโอเค
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
มาครับมา
Insufficient funds.
จะเป็นแลบผม
Low power.
มา
Building.
นี่ครับไฟฟ้าไม่มี
Construction complete. Unit ready. Building.
ไฟฟ้าไม่มีนะครับ
New construction options.
โอเค รีบครับ รีบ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  ตอนนี้จนอยู่
Training.
โอเค มา ครับ เอารถถังไว้เฝ้าบ้านสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เราต้องรีบปั๊มรถแร่ครับ ลงแร่ครับ รัวๆ
On hold.
เบรกตรงนี้ไว้ก่อน จะลงมาทำไม
Rolling with the Chrono Convoy.
เอาลงไฟฟ้าก่อนครับ
Construction complete.
ได้ละอีกหนึ่ง
Our base is under attack. Repairing.
โรงไฟฟ้าผมไม่เสร็จนะครับ
Construction complete. Repairing.
ไม่ได้นะครับ
Training.
ไม่เป็นไรขาย
Unit ready.
เดี๋ยวรู้ กันเดี๋ยวรู้กัน
Structure sold.
เดี๋ยวรู้กัน
Ready to soar.
มาครับมา
Clear out the
เก็บมันไปเรื่อยๆครับ
New rally point established.
โอเคมานะครับทำเป็นแลบเลย
Unit ready. Unit ready.
Check out the view.
IFV เรามาแล้วครับ1คัน
Made for speed. All fired up. They won't see it coming.
เราจะขึ้น Pattern Lab ครับด่วนๆแต่เราจำเป็นต้องมี Rocketeer เฝ้าบ้านด้วยครับ
Everything's made to fit.
มาครับมามามา มาสิมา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 
Check out the view. Ready to soar.
Reinforcements ready.
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกแค่นั้นน่ะ
Select target.
เราลงนี่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Unit ready.
Riding high. Tools of the trade. We can make adjustments on the go.
เฮ้ยรถแร่รถแร่
This is fly. Ready as
เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่
Squared away, sir. On the move.
นายจะทำอะไรหืม
Moving out.
สอยซะ
Sir, yes, sir.
Unit ready. Construction complete.
ประเมินเราผิดไปแล้ว
Our base is under attack. Building captured. Unit lost. Unit ready.
Tools of the trade. Made for speed. It's a sure shot.
I have the tools.
Unit ready. Unit lost.
ประเมินเราผิดไปแล้วไอ้หนู
Unit ready. New construction options.
ประเมินเราผิดไปแล้วนะไอ้หน
Unit promoted.
ู
This
หืม
Unit promoted. Unit ready.
เป็นไงล่ะ แหมถ้าเป็นมายึดบ้านนะครับลืมไปหรือเปล่าว่าเรามี engineer
Unit ready.
ไอ้หนูน้อยนี่ไม่รู้เรื่องอะไรซะละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Reinforcements ready. Unit
นี่ครับถึงคิวทีมนี้แล้วครับเราลงนี่เลย เอาละ spy ครับ spy เราอยู่ไหน Pattern Lab เรายังไม่เสร็จนะครับ เบอร์2ก่อนเฝ้าบ้านครับเฝ้าบ้าน
There's only one true you.
เดี๋ยวก็รู้
Unit lost.
แตกครับบ้านใหญ่ยังไงก็แตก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 แตก
Unit lost.
เกือบไป เอาไปฝากบ้านเพื่อนเลยแล้วกันครับ Pattern Lab เรา ไปฝากบ้านใครได้วะเนี่ยฝากบ้านนี้แล้วกัน
New construction options.
มาครับ spy ครับ Better Fortress ไม่เอาครับวันนี้ spy เราออกมานี่ครับ
New rally point established.
มาครับมา
Building.
ครับเราจะ โอ้อยู่นี่เลยเข้าได้เข้าได้เข้าได้ นี่ครับมาแล้วครับ
Unit ready.
มาเลยครับ
On my way. Conversion. Give me a plan.
Unit ready.
ไปครับ
Reinforcements ready.
เราต้องเรียกร้องความสนใจไปทางอื่นครับ ลงนี่
Construction complete.
เบอร์0นะครับ เบอร์0
Building.
ศูนย์วิ่งครับ ศูนย์วิ่งไปครับ
Construction complete.
ศูนย์มานี่ครับ
On the go. Fast and light. Ready. Got it. Got it. Safety first, sir. Squared away, sir. On the go. Made for speed. Take it.
Unit lost.
Ready. Operation underway.
ไม่ให้ก็เอานี่สิวะ
Unit lost.
ไม่ได้นะครับชิงขายทิ้งเลยนะครับเก่งจริง
Give me a plan.
เขาชิงขายทิ้งเลยนะครับ
The sky's ready. Can do. Double time. Double time.
Unit promoted. Unit lost.
โอ้ยมาแล้ว แตกไปอีกหนึ่งครับ มาปิดฐานซะหน่อย
We can make
Reinforcements ready.
in order.
มาครับ
Select target.
เหลือแต่ยูรินะครับ ยูริใช่ไหม ลงนี่เลยแล้วกันนะครับยูริ
Construction complete.
ยูริเราก็
Training.
นี่รัวๆเลยแล้วกันนะครับมา
Building.
เราใช้ spy ไม่เป็นผลนะครับไม่สำลิดผล ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
All fired up. I'll take the high road.
เราธงดาวเทียมไม่ได้ซื้อเลยนะครับซื้อซะหน่อยนึง
Unit ready.
โอ้ UFO มาแล้วครับ สงสัยต้องไปช่วยเพื่อนซะหน่อยครับ
Tools of the trade. Made for speed.
Construction complete.
Running smooth.
Unit ready.
ไม่รอดแล้วนะครับ
Construction complete.
เรามานี่เลย
Unit lost.
TI เรามานี่เลยอยู่ไหน
Unit ready.
เยตัวไวรัสนี่อยู่ไหน มานี่ก่อน
Unit ready.
โอ้ไปให้เร็วไปให้ไวผมไม่ทันครับ
Unit ready.
ไหนดูสิ
IFV ready.
Unit ready.
นี่ไง
Unit ready.
Yep. On the go.
Unit ready.
หลอยครับหลอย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 
Yep. Running smooth. Running smooth.
Unit ready. Reinforcements ready. Unit lost.
On the go.
เอาธัญญามาสักตัวหนึ่งครับ
IFV ready. Watch my dust.
Unit ready.
Watch my dust. On the go. Made for speed. Watch my dust.
วิ่งยิงครับวิ่งแล้วก็ยิงครับช่วยตัดกำลังให้เพื่อนนะครับ
Unit lost. Select target.
ลงนี่เลยมา ธัญญามาละ
Unit lost.
IFV มา1คันครับ
On hold. Cancel.
เจอธัญญาตัวเดียวนี่ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะ
Nobody here but us trees.
มา
Prism sensor stable.
1 2 3 IFV เราพังไปแล้วนะครับ ธัญญาเบอร์0ขึ้น
Unit ready.
ไปธัญญา ธัญญามา
Unit ready.
On the go.
โอ้โห เรียบร้อยครับ
Running smooth.
Unit ready.
Rocketeer เราเบอร์อะไรวะ ไปเลยดีกว่า Rocketeer
Everything's made to fit.
Fast and light. Running smooth. Watch my dust. Watch my dust. Squared away, dust. We can make adjustments.
เรียบร้อยครับ เจอธัญญาครับ
Reinforcements ready.
มานะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็จัดการได้แล้วนะครับ มา ขึ้นมาตรงนี้
Watch my dust. Everything's made to fit.
I'm so good.
Unit promoted.
Tools of the trade. Yep.
อยู่นี่ครับ
On the go.
Select target. Building captured.
จบแล้วครับ
Building captured. New construction options. Our ally is under attack.
Transformer panels in order. IFV ready.
Our ally is under attack.
Taking them down.
ธัญญาไม่ได้ขึ้นมาเหรอนี่
Building captured. You are victorious.
โอเค
Player defeated.
จบไปอีกแมปหนึ่งครับ แมปนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับโอเคนะครับ จบไปนะครับ สำหรับใครที่ชอบ Red Alert Online นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เล่นแบบเป็นทีมนี่ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ MY GAME TODAY สวัสดีครับ